บทสวดอภรณกะชาดกอภรณกะฐานะมีกียรตทุติยังอหุตะกิกาอิตะทายยะเมธาวิตังคณะไหยะอภรณังภะหุงเวสนังยติภพตานิวานิจัะอารามาลูขาเจตะยานิมนฤสาพยะตชิตาเนตังโขสนนังเกมังเนตังสนนนมุตตมังเนตังสนนัสมาคหมะสัพพทุกขาปุพพิจติโจจะพุทธัญจะธรรมัญจะสังขัญจะสรณังกระโตจตาริอริยสัจจานิธรรมะปัญญาปสติ ทุกขังทุกขะมุกป่าทางทุกขศสตจะอติกมังอริยันจะอัดทางชีกังทุกขูปะสมภามินังเอตังขูสรนังขมังเอตังสรนมุตตะมังเอตังสัณกมาคะมะสมุทุขามุตจติบทสวดพัติการัตตาคาถาปัตติตังนานาวะฆาเมยยะนปฏิขังเขียนาคาตังบุคคลไม่ควรความนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรม่หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะธาตีตามปะหินาตังอัปตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็วินาศไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอะไรยังไม่ถึงปัจจุบันนัจยะโยธมังตถาตาวิปัสติอสังฮิรังอสังกุปังตังวิทามะนัุรุหเย่ข้บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเงยนไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ผูกโผกเถิดอัจเชวากิจจะมาตปังโกชัญญามระนังูเวยพึงทำวามเพียรเสร็จในวันนี้เลยค้าเราจะรู้ความใจในวันพรุุ่งงาาหหโนนนนนนสัััะเตมี เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเซนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีเกล้วทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมาตันทิตังตังเวีเววัทเทกาลัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพี้ยนไม่เข็ดขันตั้งกลางวันและกลารคืนนั้นแหละว่าผู้มีนาทีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล่บทสวดพินนะะปัจจวีคณะปาถะา ธาราธรรมโมมหิฉลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาชิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้พระะธรรมโมมหิพระนางอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพนความตายไปไม่ได้ตับเพหิเมพิเยหิมนาพหินานาาวโวเมอาาวโวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสาโกมหิกรรมทายาทวกรรมะโยนิกรรมพันธุกรรมะปฏิสรโน เรามีคมเป็นของของตนมีคมเป็นผู้ให้ผลมีคมเป็นแดนเกิดมีคมเป็นผู้ติดตามมีคมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกมังกริสามิกรายานังวาปาระกังวาตักสะทายโทภพิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอามหิหิอภินหังปัจจะเวชิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทินบทสวดเทวตาอุโยชะนะคาถา ุขปตตาธนิพสุขาพยาปตตาชนิพพยาโสขปตตาธนิสโสกาหตุสเพียปีปานิโนอิตาวตาจามิสิสัมปทังปุญญสัมปทางสเพียเทวานโมทันตุสภัสสัมปติสิทธยาทานังสัทันตุสัทยะสีลังรักขันตุสัพทาภาวนาพิรตาหุตุขัันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพระปพตาปจีกานันตแต่ยังพลังอรหรนันตาตตนาันตเตชนะาละขันทามีสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาทันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามสียาเทวตาสันติวิหารวาชนีทูเปคาเลโพธิคาเลตหิงตหิงตาธรรมะทานเนนะพระวันตุผู้ชิตาโสติคุโน,นเตถะวิหาระันทะเลเทราจามัชานาวกาเพิคะโวสารามิกา,นาธนปฏิปสัสกคาคามาจเทสานิคมาติสลาสปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชราพุชาย,ยิวิจตัตธรรมวา สังเสริฐชาตาธวัปปัติอัตโวปปัติการิทยานิกังธัมมวรังปฏิจเตถัปเปปิทุกขสะกระลนตุสังขยังทาตุจิรังตะตังธัมโมธัมมธทลาจะบุคลาตังโคโหตุธัมมคุปตะอัถยะจ่หิตายะจะาทำเหรละขะตุถัตตโมถัปเปปิธัมมจาริโนวุตติงตัมปาปุเนยมะธรรมีอริยประเวทิเตบทสวดสภปฏิตทานคาถาอันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพะนามสี คุญญศิธานิกาตระอัญานัญญิกาจานิมีติสัจจะอาคิโนโหนตุสตานันตาประมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมิหังมาตาปิตาทโยทิฐามีจาปยาติถาวาอัญเยมจชาตาวีนโิโนสตานิทันติโลกัสมิงเจปมาตจโยนิกาปจีกะจตุปจีกะจตุโวกาลาสังสารันตาพระวาพระวียาตังเยปิธานมนีอนุโมทันตุเตศยังเยจิบังนัปชานันติ เทวาติสังนิเวทะยุงมายาทินนานะุญญานังอนุโมธนะเหตุนาสเพสาตาสถาโหตุอเวลาสุขะชีวิโนโเขมปัปปัชชะปปบลตุตสาสาสิจตังสุภาพอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเปินพูนมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทําในบัดน,นี้ได้แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทําแล้วคือชนโลาในเป็นที่รักผู้มีคณมีวันดาเิพพดาของข้าพาเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นรือไม่ไม่ได้เห็นแล่สัตว์ตั้งหลายที่เป็นกลางในมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกินภูมิสามเกินในกำเนิดสี่มีขัน5าในขันหนึ่งและขันสี่้องเชื่ออยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานอิงเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทียบทั้งหลายี่แจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวงจงมีเวอยู่เป็นสสุขางเกมเถดขอวาัังีของงสสเเานนั้จจ็ิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระนารายณ์ไตด้วยการสัจจะยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเชื่เวลาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัจจะยายมนต์และธรรมาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุญาตให้แก่ข้าพเจ้าแลรับส่วนมงคลพระขิ่งปรีดีพิริย์นาดโดยมูลที่รงเด็จพระญาณสังวรบวชในวิหารรอจนพระสูตรมงคลทั้งหลลาาาาาายททททีีี่่่่่ึึงงนนนนนขข้้้ผมแะะจจัสรใอคต ขอตรงเปี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริษและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจรงคำเร็จสีสสิสุภการเตือนสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอคนบุญนี้จงถึงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมบูรณ์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากไราชภัยทั้งปวงพ้นจากทุกความทุกข์ยากทุกแก่ทั้งสิ้นส่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต๊ะอุปสรรคและบันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่านสานสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสวัสดิ์ในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยเจริญเจริญพิชภรณ์ชัยทั้งสี่คืออายุวะณะสุขภาระเทออออญขนนนมาารรรบบบุุกกััคควยดเศษฐีทท่